Mitsubishi Mirage นะคะ Eco Car บอกเลยคันนี้ชุดแต่งพิเศษ Ralliart นะคะ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนมีจำนวนจำกัดด้วย จะเป็นคันไหนไปไม่ได้เลยค่ะ คันนี้ที่อยากนำเสนอลูกค้ามากๆ Mitsubishi Mirage นะคะ ตัว Ralliart Hatchback ห้า ประตูนะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ปี สองพันยี่สิบสอง ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับไมล์ หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ คันนี้บอกเลยว่าลูกค้าประหยัดไปเป็นแสน เพราะว่าออกห้างป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะ ลูกค้าประหยัดไปเป็นแสน ตัวใหม่แล้วนะคะ ตัวปี สองพันยี่สิบสอง ตัวแต่งพิเศษนะ ก็จะด้านหน้าจะเป็นสีดำ Piano Black ตัดกับสีแดงแบบนี้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ทุกอย่างมันก็จะเป็นตัว change แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟนะคะ หรือว่าดีไซน์ด้านหน้า หรือว่าชุดแต่งของเขาที่ได้มาเดี๋ยวพาไปดูด้านข้าง บอกเลยว่าคันนี้ดีไซน์มาแบบลงตัวนะ มีชุดแต่งแล้วก็ตัวสติกเกอร์นะคะ ที่ได้มาจากศูนย์ของเขาเองเลย เรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าลูกค้าขาชุดแต่งของเขาไม่ว่าจะเป็นตรงซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อสีดำแบบนี้ก็จะเป็นลาย Kevlar นะ อันนี้จะเป็นตัว Ralliart ของเขานะ ที่จะเป็นบ่งบอกว่าเขามาจากศูนย์แล้วก็เป็นตัวพิเศษด้วยนะคะ มาพร้อมกับแม็กลายใหม่สีดำแบบนี้เลยนะคะ เท่ๆสปอร์ตแบบนี้เลย มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบห้า ยางปีใหม่พร้อมใช้งานเลยยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็จะเป็นสีดำ Piano Black คุมแบบนี้เลย เป็นตัวหลังคาดำด้วยนะ ส่วนขอบยางลูกค้าไม่ต้องพูดถึงใช้งานน้อยมาก แน่นปึกแบบนี้เลยนะคะ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากนะ มาพร้อมกับกันสาดเรียบร้อยนะคะ ชุดแต่งด้านล่างแล้วก็ค่าสติกเกอร์มา อันนี้ก็คือมาจากศูนย์เหมือนกันนะคะ ด้านหน้าด้านหลังมีซุ้มล้อเหมือนกันหมดเลย เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของนี่ด้านหลังกันบ้างดีกว่าโลโก้ค่ะ Mitsubishi Mirage ของเขานะที่ได้มานะคะ แล้วก็ชุดแต่งของเขาดีไซน์มาแบบลงตัว แล้วด้านหลังก็จะเป็นสปอยเลอร์สีดำแบบนี้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองดู ด้านหลังกันบ้าง การขนของจุของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์นะคะ ได้มาครบเลย อุปกรณ์แม่แรงนะ ได้มาครบเลยแล้วที่สำคัญนะคะ อันนี้เราก็ได้เดิมๆมาจากศูนย์เหมือนกัน ใครที่เน้นในส่วนของการขนของนะคะ ตัวเบาะของเขาสามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวลองพับให้ดู มันจะมีตรงนี้นะคะ เป็นจุกแบบนี้อ่ะพับลงไปแบบนี้ก็คือเรียบไปเลยนะ ตัวนี้สามารถเอาออกได้นะคะ นี่เลยค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ ขนคนขนของตัวโฉม ห้า ประตูใครที่หาอยู่ไม่ผิดหวัง เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นด้านในกันดีกว่าเนาะเขาเป็นตัวพิเศษว่าเขามีอะไรให้บ้างไปชมกันค่ะปะนี่เลยเรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่า โอ้โหลูกค้ากลิ่นใหม่ยังอยู่เลยสำหรับคันนี้นะคะ เรามาดูคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เหลือแบบนี้เลยนะคะ สีดำช่องใส่ของนะคะ จะมีสองช่องแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างเลย ตัวแอร์ของเขาก็จะมี สี่จุดแบบนี้เลือกปรับใช้งานได้เลย แล้วก็ที่ชอบก็คือจะมีในส่วนของจอ Android มาให้ด้วยนะคะ เดิมๆจากศูนย์โหมดแอร์อยู่ด้านล่างนะคะ เป็นแบบ manual มีจุดเสียบ power outlet ที่เขาให้มานะคะ แล้วก็จะมีนี่ ยู เอส บี ได้มาเหมือนกันช่องใส่ของใส่แก้วน้ำนะคะ สองช่องแบบนี้เลยนะ ได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีที่พักแขนมาให้ด้วย เรามาดูด้านหน้าบ้างดีกว่านะคะ คันนี้พวงมาลัยทรงสปอร์ตเนาะก็จะเป็นพวงมาลัยสามก้านแล้วก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction สภาพภายในทุกอย่างคือใหม่เอี่ยมมากลูกค้านะคะ ก็จะมีนี่ส่วนของตัวกระจกมาให้ด้วยนะคะ ไฟทุกอย่างใช้งานได้ปกติ ส่วนตัวเบาะกันบ้างดีกว่า จะเป็นเบาะผ้าสีดำสลับสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์มาแบบหรูหราแล้วก็ทันสมัยเนาะในส่วนของตัวเบาะได้มาเป็นเบาะผ้านะคะ ได้ยางปูพื้นมาด้วยได้พรมมาด้วยนะคะอันนี้ก็ให้ติดรถลูกค้าไปด้วยเลยสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูด้านหลังไปดูความเรียบร้อยไปดูกันนั่งกันดีกว่าว่ารถเขากว้างหรือว่าคับแคบอะไรยังไงเดี๋ยวไปชมกัน นี่เลยนะคะ เป็นโฉม ห้า ประตูที่ ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่ามันไม่ได้เล็กกระทัดรัดจนเกินไปนะคะ ตัว body รถนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็กว้างด้วยนะคะ นั่งอยู่หัวไม่ติดขาไม่ชนถือว่าโอเคเรียบร้อยแล้วก็เจ้าของเดิมดูแลมาดีด้วยนะคะ ตัวเบาะก็คือเรียบร้อยมากแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยละกันเนาะก็ใครที่สนใจอยู่หาอยู่นะคะ บอกเลยไม่ผิดหวังดูภายนอกภายในแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดดูเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะนี่เลยค่ะ เปิดเครื่องให้ลูกค้าดูแบบนี้เลยนะ ในส่วนของเครื่องนะคะอันนี้คือปกติมากเลยนะ ไม่ช้ำไม่โทรมเลยนะ จุดแต้มสีทุกอย่างนะคะ ยังอยู่เลยแบตเตอรี่ใหม่แน่นอน ตัวน็อตไม่เคยขยับเม็ดอาร์คนะคะ ยังอยู่ครบเลยแน่นอนว่ารถไม่เคยทำสี ไม่เคยเก็บงานแน่นอน ไม่เคยโดนอันนี้รับประกันเลยนะคะ ส่วนนี่แผงกันความร้อนลูกค้าดูรถวิ่งมาแค่ หมื่น กิโลเท่านั้นนะ ความช้ำความโทรมไม่มีแน่นอน สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ยังไงไอฝากตัวพิเศษคันนี้ไว้ด้วยค่ะ